เข้าไปในบ้านได้ยังไง
บ้านก็เปิดไว้ตลอดประตูประตูไม่ได้เป็นแบบนี้
มันประมาณสามสิบกว่าปีแล้วนะเอาตามความเป็นจริงว่าเขาซื้อเอาไว้เนาะมันมีคนมาสวมรอยมันก็นิดนึงเนาะก็ต้องอยู่ใจเขาใจเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าใช่
เออแล้วคุยกับเขาทีเดียวว่า ถ้าเราทำตรงนี้เราจะคิดค่าทำตรงนี้ให้มันติดไปเลย
ใช่แต่ก็ไม่ควรมาโดยพลการเนาะก็คือตอนแรกเรามี
เอาไหม
plan นะคะว่าเราจะแต่งงานกันในช่วงปลายปี
กับทางซัน
ใช่ค่ะกับทางสันแล้วก็เราก็มองหาที่อยู่ที่มันสามารถเดินทางได้สะดวกใกล้บ้านแล้วก็ไปทำงานได้สะดวกเงี้ยค่ะก็ทีนี้ทางอากูของซันนะคะเขาก็แจ้งว่าอ่าลองไปดูที่ตรงนี้ไหม
อ่า ครับ อากูนี่เป็นน้องพ่อใช่ไหม
เป็นพี่
เป็นพี่
เป็นพี่ของพ่ออ๋ออากูนี่เป็นพูดง่ายๆเป็นลุงเป็นลุงถูกไหม
เป็นพี่เป็นพี่ของแฟนผม
ใช่ค่ะตามที่รับแจ้งคือเป็นบ้านร้างที่ไม่มีคนอยู่เลยเราอาจจะต้องเข้าไปดูว่าเอ๊ะเราจะต้องมีการรีโนเวทหรือต้องปรับสภาพยังไงบ้างเราก็เข้าไปวนดูค่ะขับรถเข้าไป
เป็นลง
เราไม่เจอบ้านหลังนั้น
หลังนี้ไม่มี
ไม่มีค่ะมันเป็น
แบบนี้ไม่มีบอกอ้าว
ค่ะ
ก็อากูบอกจะให้หลังนี้นี่หว่า
ค่ะ
แล้วมันไม่เห็นเหมือนเลย
ไม่มีค่ะ
แล้วคุณทำยังไงอือหือ
เราก็ไปลองถามชาวบ้านละแวกตรงนั้นนะคะว่าบ้านเลขที่เนี้ยค่ะโอเชค่ะเป็นหลังนี้เลย
คือทำไมมันไม่เหมือนกันในในรูปที่เราไป search หาหรือว่า
เราก็ตกใจว่าทำไมถึงมีคนอยู่ตอนนั้นก็ค่อนข้างช็อกทำอะไรไม่ถูกด้วยนะคะแต่ว่าก็มีน่าจะเป็นคนที่เขาเหมือนใช้พื้นที่บริเวณด้านหลังทำห้องครัวค่ะ
อืม บ้านของเรามันถูก
เชื่อมกันตรงข้างหลัง
เชื่อมกัน ด้านหลัง
ค่ะประตู
กับบ้านหลังขวามือก็คือสีขาว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับกลายเป็นแบบนี้บ้านหลังเดียวกันนะครับรั้วประตูหน้าบ้านเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็มีหลังคายื่นออกมาแล้วด้านหลังที่เป็นหลังคาสีน้ำเงินนั่นน่ะมันคือเป็นการทำหลังคาเชื่อมเชื่อมต่อระหว่างบ้านสองหลังคือขวากับซ้าย
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
มีถังกงถังแก๊สมาตั้งนี่ปฏิทงปฏิทินมาตั้งอยู่หมด
น้ำผงน้ำปลาพร้อมนะ
น้ำปลาพร้อมใครอยากจะไปทำไข่จงไข่เจียวแล้วเข้าไป
ช้อนเชิญมีหมดนี้ช้อนด้วย
อ่ามีช้อนมีเหมือนกับกินข้าวกันอยู่ที่นี่
เออ อืม
เต็มคาราเบลคุณนี่มีการคุยกับทางฝั่งคนที่ไปอยู่บ้านหลังนี้ไหม
ตอนแรกก็สอบถามเขาอะค่ะว่าทำไมถึงเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้เนาะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยค่ะเจ้าของบ้านเขาแจ้งว่ามันเป็นบ้านร้างเขาก็พูดอะไรตามๆของเขาไปอะค่ะว่าเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วเขาแค่เหมือนเอาของมาวางเอาของมาเก็บไม่ได้มาพักอาศัยก็สอบถามเขาว่าถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยจะให้รื้อของที่โรโนเวทอะค่ะรั้วหลังคาทั้งหมดเขาก็แจ้งว่าบ้านสภาพโทรมมากเลยหลังคาไม่มีทุกอย่างเขาต่อเติมให้หมด
เขาว่าอย่างเช่น ไอ้หลังคาที่เป็นโรงรถอันเนี้ยนะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ก็คิดค่าใช้จ่ายมา
คิดค่าใช้จ่ายมา
ใช่ค่ะก็ก็เดี๋ยวแต่เขาก็เขาก็ทิ้งค่าใช้จ่ายเรากับเจ้าของบ้านอะไรอย่างนี้ก็ก็ช็อกค่ะ
แล้วเราก็อึ้งนี่ อืม อืม
แต่ถ้ารื้อออกก็รื้อออกได้เลยเราก็เลยถามเขาไปว่าอ้าวแล้วของเดิมไปอยู่ที่ไหนเขาก็บอกไม่มี
อืม ไม่มีนะเขาทำมาให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาหวังดี
ค่ะ
แล้วน้ำไฟเขาเอาที่ไหนใช้
โอ้
โอ้
ไม่ทราบ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบเลย
เพราะโดน
ใช่ค่ะ
แต่หม้อแปลง
อาอากูยืนยันว่าโดนตัดหมดแล้วครับผม
ใช่ค่ะก็เลยไม่รู้ว่าเขาใช้จากของที่ไหน
ทั้งหม้อแปลงก็โดนเอาออกหมดแล้ว
หม้อปรุงหม้อแปลงก็ไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วครับผม
ไม่รู้ว่าเอาไฟที่ไหนเข้ามาใช้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
น่าจะโยงจากบ้านของเขามาหรือเปล่า
ครับน่าจะเป็นงั้น
เมื่อก่อนเนี้ยบ้านหลังเนี้ยมันไม่ได้มีประตูแบบนี้
ผนังทึบ
ค่ะ
มันเป็นผนังทึบแล้วเป็นผนังด้านหลังบ้านเขาปรากฏว่าบ้านข้างๆเนี่ยไปทุบเจาะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วใส่ประตูแล้วข้างหลังเนี่ยทำเป็นครัวแล้วที่สำคัญดูนะผู้ชมครับโครงหลังคาด้านบนเห็นไหมฮะ
ใช่
เป็นหลังคาถาวรนะฮะ คือลักษณะว่าเจ้าของบ้านน่ะไม่น่าจะกลับมาอีกแล้ว
คิดว่าเขาคงเข้าใจอย่างนั้นค่ะ
เขามีการไปพูดคุยกับนักข่าว
ครับ
ของทางช่องแปด
ครับ
ใช่ไหมฮะบอกว่าเขาจะฟ้องครอบครองปรปักษ์ใช่ไหม
ใช่ครับผมอันนี้อันนี้จากจากที่ทราบมาเขาบอกว่า เขามีเพื่อนบ้านที่พร้อมที่จะร่วมร่วมมือกันแบบว่าจะมาเป็นพยานให้อะไรเงี้ยครับ
อืมคำว่าครอบครองปรปักษ์หมายถึงอะไรฮะเชิญครับ
ก็ก็หมายถึงว่าเราไป <coughs> แย่งการครอบครองบ้านที่ดินคนอื่นเขา
อืม
นะฮะโดยมีเจตโดยเจตนาแย่งไว้เป็นเจ้า <coughs> นะครับ
อ่าฮะ
ต่อเนื่องกันเป็นเวลา
สิบปี
สิบปีเปิดเผย
อืม
คือคดีนี้ไม่สามารถครอบครองปรปักษ์ได้
ไม่น่าจะได้
ไม่น่าอย่าอย่าอย่าแถไปเลยนะ
อุ้ย
ถ้าหลอกเปล่าๆ
เหรอ
เออ
ในมุมคุณนุเป็นยังไงนะว่ามาซิต้องการความเป็นธรรมยังไงอ่ะเชิญครับ
เอ่อเอ่อเอ่อคืออย่างอย่างที่เราแจ้งไปตั้งแต่แรกเนาะว่าว่าเราเนี่ยมีความประสงค์ที่อยากจะซื้อคือพี่ขอแก้ข่าวนิดนึงนะคะว่าไอ้บริษัทข้างๆเนี่ยมันไม่ใช่ของพี่
เป็นบริษัทของใครฮะ
เป็นบริษัทของเอ่อพี่ไปทำงานที่เป็นพนักงานที่นั่นค่ะ
แล้วใครเป็นคนที่ถืออภิสิทธิ์ในการที่ไปต่อเติมหลังคาแล้วก็ทุบไอ้ผนังทึบบ้านของเขา
ถ้าถ้า คืออย่างนี้นะคะถ้าจะบอกว่าเอ่อถ้าเป็นพี่เนี่ยโอเคพี่อาจจะไปทำที่พี่ไม่ได้อาจหรอกที่ทำ
แล้วคุณนุจะไปทำตรงนี้เชื่อมกับไอ้อาคารที่มันไม่ใช่ของคุณนุทำไมก็คือไอ้ออฟฟิศอันนั้นเนี่ย
ก็ เราไม่มีสิทธิ์ไปครอบครองหรอกแต่ว่าเราอ่ะขอเออมานั่งทานข้าวตอนตอนกลางวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเราต้องทานข้าวตอนกลางวันก็เลยเราทำงานอยู่ที่นั่นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะมีที่ทานข้าวก็เลยเอาตรงนี้เราว่าเพราะเราจะซื้อบ้านหลังนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ไอ้วางของนี่เป็นของของของใคร
เป็นของกองกองกองงานค่ะ
ของกองงานซึ่งมาจากออฟฟิศที่คุณนุทำงานอยู่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วไอ้พวกนี้มาวางทำไมอ่ะ
เพื่อ มันเหมือนกับว่าเราไม่มีสินค้าแต่กองงานเขาเอามาเพื่อว่าเราจะเออเอาไปใช้งานเอาไปใช้ในงานของเขาอะค่ะ
แล้วเขามีสิทธิ์อะไรไปไว้อ่ะ
ก็ก็ก็อย่างที่บอกว่าพี่ทำพี่ก็คิดว่าพี่อยากจะซื้อพี่ก็เลยอ่ะ พี่ก็ให้เขามา
คือ คือประเด็นเดียวเลยคือสิ่งที่เข้าไปทำในบ้านเขาเนี่ยเพราะเราอยากจะซื้อบ้านหลังนี้เท่านั้นแหละ
พี่ก็ให้ ค่ะคุณหนุ่มถูกต้องเลย
โอเคแล้วไฟเนี่ยเอามาจากไหน
ไฟอย่างที่บอกว่าเราเป็น เราเป็นพนักงานที่นี่เนาะเขาก็เออใจดีอะไรอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวพนักงานจะได้กินข้าวกินอะไรไม่ต้องออกไปกินข้างนอกซึ่งมันมันก็เป็นคือแบบ ให้พนักงานได้กินอ่ะเรายอมรับตรงนี้ว่าพี่ก็ขอเจ้านายว่าเออขอขอหน่อยนะขอแสงสว่างนิดนึงขอขอแบบว่าขอใช้น้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความไว้สามข้อหาแล้วทราบยังฮะ
เออยังไม่ทราบค่ะเพราะว่ายัง
ก็มีลักทรัพย์นะทำให้เสียทรัพย์บุกรุกเนี่ยไม่รู้คุณนุจะไปมอบตัวที่โรงพักไหมฮะ
ยินดีค่ะยินดีไป
ยินดีนะ
ทำแค่นี้นะคุณนุโอเค
ค่ะ
เตรียมเตรียมทนายพร้อมยังฮะ
ยินดีค่ะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ค่ะคุณนายเดทนายเดชาคะเดี๋ยว
อ่า
ครับ
ไปวันนี้เลยค่ะเดี๋ยวไปวันนี้เลย
ไปวันนี้เลยนะ
เดี๋ยวไปวันนี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับ
มันมันจะกฎหมายอะไรที่ตอนนี้พี่ก็ยอมหมดแล้วค่ะพี่จะโดนเรื่องอะไรอ่ะพี่ยอมหมดแล้ว <laughs> เถอะพี่ที่รับมาเหอะส่งมาให้พี่เหอะค่ะกฎหมายอะไรเอามาให้พี่พี่ยอมรับหมดค่ะ
อืม